รองนายกโพธิสัตยาและท่านพัฒนาการจังหวัดกาญจนการ มอบบ้านนะครับเห็น ป้าแป้นมีความสุขนายกเทศมนตรีตำบลดอนเจดีย์ติดสร้างบ้านไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ ก็
ดิฉันนางรัชนีโพธิสัตยาพัฒนา
เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณา
ผมจะไปซ่อมก็กลัวจะคุยกันรายการก็จะร้องไห้นะครับ ผมบอกว่าได้ พอแป้นได้โล่หรือได้เข็มครับ
ภรรยาด้วยขอขอบคุณทุกๆคนในงานที่มาช่วยนะคะ พูดอะไรไม่ออกเลย ขอบคุณท่านรอง
กุญแจบ้านนั้นสวยมากเลยนะ
ดูข่าว
ทำไมรอเลิกอ่ะ มีหน้าบ้านไหนของว่า
ไม่มีปัจจัย
สั่งโต๊ะจีนมาว่ะ
อ๋อหมายถึงว่าจะ อ๋อ แต่นี่
อยู่อีกสัก40-50 ปี
เออ
70ไม่ถึง
อ๋อเราเลือกอ๋อกับพื้นที่อ๋อ ที่ป้าแป้น กี่ไร่
8.8 ตารางวา
อ๋อนวดแปด
และเดี๋ยวสุดท้าย กรรมการ
อำเภอก่อนจะเป็นแฟนกันในอำเภอแล้ว ทำครัวได้
พอเพียงนะ วันนี้ ส่งมอบบ้านเนี่ยคุณพี่ส้มแป้งแก้วเกตกันในวันนี้นะครับ บอกแล้ว
นายก
ต้องการเงินต้องการ
การเงินใช้ มันจำเป็น
แล้วเสื้อเขาสีเหมือนกันเลยนะ
คนสวยคน
พัฒนาการกาญจนบุรี
เก็บภาพราคานั้น
นี่ต้องผสม
นะกินแปรกินเส นะ น้ำระบายไม่ทัน
เปลี่ยนหลังคาไหม
ราคา
ราคามั้งได้ไหม
เดี๋ยวจะเอาเหล็กอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เขาเอาเหล็ก
เนี่ยถ้าเป็นไม้มันก็พุกอีก
ไม่
ตั้งล่างอันนู้นมันจะแบบจะพุกหน่อย ถ้ามาโน้มแบบ น่าจะอยู่นะ
เพียงแต่ว่าถ้าใส่แม่ทันทีเนี่ยจะร้อน
กระเบื้องนี่ได้ใช้ได้เราก็เอาเลือก
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวถ้าเหล็กเนี้ยขึ้นแป๊บเดียว
ค่ะ เสียดายอยู่ค่ะ ยังเป็นห่วงล้านตรง
อ๋อจะมีหลานสาวอยู่
เดี๋ยวล้านก็ไปทำงาน
ทดสอบ
เดินตั้งเอาก็
ลูกสวยไหมกว่า ได้ใช่ไหม